การที่ โคนจะโตอยู่ตรงนี้แล้วล่ะครับ อยู่ตรงที่ สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในมือใหม่ป้ายแดง มีคำถาม ยอดฮิตสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เป็นมือใหม่ มักจะถามมาว่าทำอย่างไรถึงจะได้โคนต้นไม้ที่โตมาทำเป็นบอนไซนะครับ โคนโตเนี่ยก็คือโครงสร้างที่มีรากรอบมีโคนอวบนะครับอย่างแรกเนี่ยมาจากธรรมชาติมาจากการขุดนะครับอันนี้ต้องสรรหานะฮะไม้ที่รากรอบโคนโตเนี่ยจากธรรมชาติอย่างหนึ่งรากแผ่กระจายนะครับอย่างที่2เป็นไม้จากกิ่งตอนซึ่ง เพื่อนๆมือใหม่ของเราเนี่ยสามารถทำได้นะครับคือการตอนต้นไม้และนำมาจัดรากเคล็ดลับต่างๆที่ทำให้ต้นไม้โคนโตรากรอบได้เป็นอย่างไรนะครับติดตามมาครับ ต้นนี้เป็นต้นโมกหนูลาที่ ตอนแล้วใส่กระถางไว้ยังไม่ได้จัดรากนะครับ จะเห็นว่ารากฝอยเยอะนะฮะ แล้ว ช่วงที่จะมาทำเนี่ยจะอดน้ำไว้ให้แห้งๆจะทำง่าย นะต้นนี้ เป็นกิ่งตอน แล้วปลูกเลยนะครับปลูกด้วยมะพร้าวสับ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าระบบรากจะเป็นอย่างไรแต่ว่ารากฝอยเยอะมาก ก็คาดคะเนว่าน่าจะมาจัดรากได้นะฮะการที่โครงสร้างของบอนไซแต่ละต้นเนี่ยที่จะมีรากรอบได้นะครับต้อง จัดรากนะครับ น้อยต้นมากที่มาจากธรรมชาติแล้วรากจะรอบนะฮะอันนั้น เป็น สิ่งที่หาได้ยากส่วนการจัดรากนั้น เราจะมาจากปักชำหรือกิ่งตอนถ้าเป็นกิ่งตอนเนี่ยระบบรากจะออกได้ดีกว่าปักชำนะครับ ผมก็จะรื้อดูโคนก่อน ว่าต้นนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะซึ่ง มองดูคร่าวๆก่อน ที่จะเอาขึ้นมาทำเนี่ยมองเห็นว่า มีโคนที่ ออกมาโต รากออกมารอบอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะฮะส่วนรากจะเป็นอย่างไรยังไม่รู้นะฮะต้องลอง คุยดูรากนะครับ ครับก็จะสางรากดูก่อนนะฮะว่าระบบรากเป็นอย่างไรพอรากฝอยเต็มกระถางเลยก็เชื่อว่า น่าจะ รากออกได้ดี ส่วนรากจะออกมารอบหรือไม่รอบนั้นแล้วแต่ต้นนะครับการตอนก็ใช่ว่ารากจะออกมา รอบทุกต้นนะครับ ก็ต้องมา วัดดวงดูอีกทีหนึ่ง นะแต่โดยส่วนมากแล้ว โมก รากมักจะออกมาดีนะครับ ก็ใช่ว่าจะออกมาดีทุกต้นนะครับในบางต้นที่รากออกมาไม่รอบหรือ ออกมาบางส่วนอาจขาดหายไปเราอาจจะมาแก้ไขด้วยการล่อรากเพิ่มก็ได้นะฮะเพราะโมกล่อรากง่ายหรือทำเป็นไม้เกาะหินไปก็ได้นะครับ บางท่านอาจใช้วิธีล้างรากเลยแล้วมาจัดรากนะครับ ล้างรากทั้งต้นเลยฉีด ล้างทั้งต้นเลยนะฮะแล้วก็มาจัดรากใหม่ ก็ได้นะครับ ต้นโมกนี่ง่ายนะครับต้นโมกต้นเพมหน้านี่จัดรากง่ายมากนะครับ เขาจะมีความอดทนอยู่ในตัวนะฮะถ้าเราไม่ทำกับเขา ที่รุนแรงจนเกินไปนะฮะไม่บอบช้ำจนเกินไป การจัดราก บางท่านอาจใช้ ซีเมนต์นะครับมาทำเป็น คล้ายลูกซาลาเปานะครับแล้วก็ ใช้ต้นที่เราจัดรากแล้วนะฮะวางไว้บนซาลาเปานั่นก็ได้นะครับ แล้วก็จัดรากลงไป อันนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับอันนั้น ระบบรากก็จะทำให้รากรอบจัดรากได้ง่ายเช่นกันนะครับ ส่วนต้นนี้นะฮะผมมองดูแล้วโอ้โหรากรอบดีใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ แทบไม่ต้องใช้ซาลาเปาแล้วนะครับ การจัดรากทำได้หลายวิธีนะครับ หลายๆท่านมีเทคนิคที่ดีๆเลยนะครับหลายๆท่านก็ จัดรากแล้วออกมาได้สวยงามเช่นกันนะครับ นี้เมื่อผมสางรากแล้วจะเห็นว่ารากออกมารอบเองเลยนะครับ ซึ่งตอน หยิบมาดูนี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะลองวัดดวงดูนะครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นโมกหนูลาที่ ช่วงตอนนั้นตอนเป็นกิ่งง่ามนะฮะก็จะได้ เป็นคล้ายๆไม้คนคู่ขึ้นมานะฮะ ต่อไปก็จะเป็นการคัดรากที่ไม่ต้องการออก ครับรากที่ไขว้ขวางลำต้นพวกนี้นะฮะ รากที่ไขว้กันเราก็ต้องมาจัดใหม่ นี่จะเห็นว่ารากสวยมากนะครับรากออกมาดีทีเดียว รากที่เราจัด จะต้องอยู่ในระดับในระนาบเดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นการจัดรากสำคัญนะครับ รากเส้นนี้ขาดไปแล้วแล้วออกไขว้นะครับไม่ต้องการ ให้เห็นโคนต้นชัดเจนอาจจะ ใช้รากชั้นล่างก็ได้นะครับ รากที่อยู่นะฮะ ที่ ระดับสูงต่ำไม่เท่ากันก็ตัดออกให้รากอยู่ในระดับเดียวกัน ครับช่วงนี้ ไม่จำเป็นต้องห่วงรากมากนักนะครับตัดออกได้นะครับ สิ่งที่สำคัญในการจัดรากเราทำเองได้นะครับเอาเหล็กมางอก็ได้นะครับแล้วทำแบบนี้ นะฮะ ฝนตรงปลายให้มนๆหน่อยไม่ให้มีคมนะครับ อันนี้ก็ทำเองนะครับสางรากได้ง่ายนะฮะในกรณีที่รากเกี่ยวพันกันนะครับก็ใช้ ตัวนี้ค่อยๆสางออกมานะครับ หรือบางท่านอาจจะใช้ไม้หรือใช้ตะเกียบก็ได้นะครับ แต่ทำเป็นเหล็กตัวเหล็กเนี่ยมันจะแข็งแรงแล้วก็เล็ก เข้าไปได้ ลึกกว่านะครับ อันนี้ผมก็คัดราก ที่อยู่ทางชั้นบนนะครับออก นะ ให้รากที่เรามีอยู่ให้อยู่ในระดับเดียวกันให้หมด ถ้าเราสางออกมาแบบนี้แล้วนะครับเราจะเห็นราก ชัดเจนนะฮะที่ออกมาจะไม่ค่อยมีรากไขว้นะครับ รากที่มันไขว้เราอาจจะ จัดเอาไว้โดยใช้ ไม้จิ้มฟันหรือตะเกียบจัดอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ช่วงนี้ที่ผมลองใช้เหล็กตัวนี้สางดู จะเห็นว่ารากไม่ไขว้กันนะฮะ รากพวกนี้จะไม่ไขว้กันถ้าไขว้กันเนี่ยในอนาคตเนี่ยไขว้กันหมายความว่าราก ขึ้นมาขี่กันนะครับซ้อนกันอันนี้ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันแล้วนะฮะ การที่เราจะได้โครงสร้างมาทำบอนไซนะครับ ถ้า ง่ายๆเลยจากการตอนเนี่ยมันจะเป็นการประหยัดนะครับ แล้วก็ทำโครงสร้างได้อย่างที่เราต้องการนะฮะเพราะว่าถ้าเรามีแม่พันธุ์ต้นหนึ่งเราค่อยๆตอนไปเราก็จะได้โครงสร้างหลายต้นนะครับ นี่เป็น ตอนแล้วปลูก บางครั้งเราจะต้องใช้คำว่าทิ้งๆเอาไว้เลยนะครับลืมๆนะครับแล้วพอเห็นแล้วก็เอามาทำนะครับ ว่ารากชุดนี้ ค่อนข้างที่จะ งอเล็กน้อยนะครับ ถือว่ารากเยอะทีเดียวนะครับถือว่ารากเยอะทีเดียว เนื่องจากรากเยอะนะฮะมีรากหลายชั้นเลย ผมก็จะทำตุ้มให้บางนะครับโดย รากชุดล่างผมจะตัดทิ้งไป ที่ผมตัดได้สั้นเลยนะครับเพราะว่ารากเยอะมากนะครับระบบรากเยอะนะครับ ตอนที่จะเอามาทำนั้นก็ลองเช็คดูแล้วว่าระบบรากเราเยอะนะครับถึงตัดกันได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็รากฝอยชุดนี้ อนาคตเนี่ยก็จะหากินเพียงพอที่จะเลี้ยงต้นนะครับเพียงพอ นะหลังจากนี้ผมก็จะทำการปลูกแล้วนะครับ หลังจากผมตัดรากแล้วนะฮะก็ลองก้นด้วยขุยมะพร้าวเล็กน้อยนะฮะเพื่อระบายน้ำได้ดี ครับแล้วก็ใช้ วัสดุปลูกเป็นใบก้ามปูที่ ผมใช้อยู่ประจำนะครับ ครับหลังจากที่เรา ได้ใบก้ามปูมาแล้วนะครับ เติมลงไปในกระถางแล้ว ก็ นำต้นไม้ลงปลูกได้เลย ช่วงลงปลูกนะครับผมจะทำดินให้เป็นหลังเต่าไว้ก่อน นะฮะแล้วก็นำต้นไม้ลงไปปลูก หลังจากนั้นผมก็จะ ผูกต้นไม้นะครับ เอาไว้ให้ต้นตรงก่อนนะครับ ใช้ เชือกฟางก็ได้นะครับหรือ ลวดหรืออะไรก็ได้นะฮะในที่นี้ผมใช้ สายโทรศัพท์นะครับสายโทรศัพท์ ที่กระถางมีรูเจาะมาให้แล้วนะครับถ้าเราไม่มีเราก็ เจาะรูเพิ่มได้นะครับ ผมก็จะยึดไว้3จุดนะครับ ดึงต้นให้ตรงๆ จากนั้นผมก็จะเติมดินครับ หลังจากปลูกแล้วนะฮะก็มาทำการคุยรากดูนะครับ เพราะรากเมื่อสักครู่นี้เราจัดกันรอบแรก จัดแค่ ให้รู้ระดับคร่าวๆแค่นั้นเองนะครับ ยัง ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะฮะ การใช้ลวดผูก ช่วงที่เราผูกเนี่ยนะฮะก็จัดระดับรากของต้น ให้อยู่ในระนาบเดียวกันที่ต้องการนะครับจะเห็นว่า แน่นแล้วนะครับ อยู่ในระนาบที่เราต้องการคราวนี้เราจะจัดรากง่ายขึ้นนะครับเมื่อเรา มีลวดประคองนะฮะนี้เราจะมาสังเกตเห็นว่า รากบางเส้นนะครับยังไขว้กันอยู่นะฮะยังไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ ครับ การที่ โคนจะโตอยู่ตรงนี้แล้วล่ะครับ อยู่ตรงที่ระบบรากต่างๆพวกนี้นะฮะเมื่อรากเขาออกไปหากินรากเส้นใหญ่ขึ้นนะครับเขาก็จะทำให้บริเวณนี้โตขึ้นโคนโตขึ้นยิ่งรากรอบมันก็จะโตรอบต้นไปเลยนะครับ อันนี้เป็น ธรรมชาติของต้นไม้จริงๆนะครับว่า เขารากเขาจะออกไปหากินการที่รากออกไปหากินก็จะทำให้ บริเวณนั้นโตขึ้นนะครับ แล้วที่รากรอบเขาก็ออกไปหากินได้รอบต้นนะครับก็จะทำให้โคนเนี้ย โตสมดุลซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่า รากเขาออกไปทุกทิศทางนะครับถ้ารากเส้นใดเส้นหนึ่งใหญ่นะฮะ เขาจะหากินเก่งรากเส้นที่เล็กจะหากินไม่ทันนะฮะ บริเวณนั้นก็จะเล็กลงเพราะฉะนั้นเมื่อเราจัดรากไปแล้วในรอบแรก ของวันนี้ไปแล้วนะฮะก็ต้องมาหมั่นตรวจเช็คดูว่า รากเส้นไหน ใหญ่เกินไปหรือไม่หรือรากเกินหรือรากใหม่อาจจะออกมาแล้วมาไขว้ของเส้นเก่า อีกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการจัดรากจะต้องมาเช็ครากอยู่ เสมออย่างน้อย6เดือนครั้งนะครับเราก็ต้องมาเช็คดูว่า รากพวกนี้ สมมุติว่าเส้นนี้อาจหากินได้ใหญ่โตขึ้นนะครับแต่เส้นนี้หากินได้ไม่แข็งแรง เส้นนี้อาจจะใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็เส้นที่เล็กเกินไปก็จะ เล็กอยู่อย่างนั้นนะฮะเพราะเขาสู้ เส้นใหญ่ไม่ได้เราก็อาจจะ เบรกเส้นใหญ่เมื่อเส้นใหญ่ใหญ่ได้ขนาดเท่าที่เราต้องการนะครับหรือมีรากเส้นใหม่ขึ้นมาอาจจะมาขึ้นด้านบน แล้วมาไขว้กับ รากของด้านล่างพวกนี้เราต้องคอยเช็คอยู่เสมอนะครับ ทักทุกประมาณ6เดือนก็ยังดีนะครับ การจัดราก จะต้องดูแล ตลอดไปนะครับสักประมาณ 3-4 ครั้งนะฮะ สักประมาณ 3-4 ครั้งหรือทุก6เดือนสักประมาณปีหรือปีครึ่งนะครับ รากก็จะเริ่ม อยู่ตัวคราวนี้ การที่รากอยู่ตัวเนี่ยจะ ฐานรากจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแล้ว นะฮะฐานรากจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแล้วเส้นค่อนข้างที่จะอยู่ตัวแล้วเส้นไหนเส้นนั้นนะครับ อาจจะมีการคัดออกบ้างก็เล็กน้อยนะครับ ช่วงนี้ผมจะเก็บรากไว้เยอะเลยนะครับแล้วก็ เมื่อถึงเวลาเราก็มาคัดอีกทีหนึ่งนะฮะ การ กบรากอาจจะกบด้วย ขุยมะพร้าวก็ได้นะครับขุยมะพร้าว ในตัวอย่างนี้ของผมเป็น ใบก้ามปูที่ผมร่อนมาตัวนี้ เก็บความชื้นได้ดีอยู่แล้วนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องใช้ขุยมะพร้าวกบอีก รากเส้นไหนที่ ไม่ตรงนะครับอาจจะใช้ไม้ จิ้มฟันตะเกียบช่วย ปักช่วยได้นะฮะ ปักช่วยไว้ไม่ให้ขดเข้ามานะครับ เราก็จะค่อยๆจัดรากไปให้ทุกเส้นนะครับให้ออกมาเสมอกันนะฮะเมื่อ อีก6เดือนนะครับเรามาดูกันว่ารากชุดพวกนี้จะเป็นอย่างไรบางเส้นอาจจะโตนะครับแล้วเราต้องมาคัดออกอีกนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จัดดูรอบแรกนะครับ จัดดูรอบแรกอีก6เดือนต่อมาเนี่ยบางเส้นเราจะต้องตัดทิ้งแน่นอนนะครับเพราะมันเยอะเกิน นะฮะ รากเยอะเกินก็ใช่ว่าจะสวยนะครับ เยอะเกินไปนะฮะต้องมีจังหวะจะโคนด้วย ครับอันนี้ในอนาคตเนี่ย ต้องมาคัดออกอีกแน่นอนแต่พื้นฐานที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่า โคนเขาเริ่มดูผายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ไม้จะโคนโตหรือโคนไม่โต รากรอบหรือไม่รอบ อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่เราตอนแล้วเรามาจัดรากนะฮะ ที่เป็นไม้ปักชำก็เช่นกันนะครับก็ต้องนำมาจัดรากให้ดูว่ารากรอบหรือไม่นะฮะถ้ารากออกไม่รอบต้น ก็ยากที่โคนจะโตหรือสม่ำเสมอกันนะครับมันอาจจะโตไปข้างเดียวครับ นี่ก็เป็น เคล็ดลับแล้วครับที่ว่าทำอย่างไร ให้ไม้โคนโตรากรอบครับ หลังจากผมจัดรากรอบแรกไปได้แล้วนะฮะผมก็จะกบโคนไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ต้นไม้เนี่ยต้องการความชุ่มชื้นบริเวณรากเพื่อเจริญเติบโตนะฮะ พอได้สักประมาณ 1-2 เดือนนะฮะก็ มาเปิดโคนออกนะครับ ออกดูเปิดโคนนิดนึงนะครับดูว่า รากที่เราจัดเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วเมื่อ สักประมาณ6เดือนนะครับก็มาจัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่ง รอบที่2เนี่ย จะจัดง่ายขึ้นกว่ารอบเดิมแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้เริ่มอยู่ตัวนะครับหลังจากผม จัดไว้เรียบร้อยรอบนี้นะครับก็ รดน้ำให้ชุ่มนะครับแล้วก็ใช้ B1 ผสมยาฆ่าเชื้อรานะครับยาฆ่าเชื้อราเพื่อนๆเคยถามว่าเป็นอะไรผมก็ใช้เป็นไตโคเดอร์มาก็ได้นะครับมันจะ ไม่ค่อยมีอันตรายนะครับหรือยาฆ่าเชื้อราที่ ขายตามท้องตลาดทั่วๆไปก็ได้นะครับ ผสมน้ำลด ในช่วงแรกก็ไว้ในพื้นที่รำไรสักประมาณ 7-10 วันนะครับแล้วก็นำออกแดดได้ตามปกติ นะการรดน้ำก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอย่าไปรดตรงโคนบริเวณนี้มากนะครับบางทีอาจทำให้ ดินที่เรากบรากไว้กระเด็นนะครับก็ต้องพิถีพิถันนิดนึงนะครับ ในช่วงแรกของ การจัดราก จะเห็นว่าการทำต้นไม้ให้ได้โครงสร้างโคนโตรากรอบนะครับอย่างแรกเราต้องตอนต้นไม้ก่อนนะครับจะเป็นพันธุ์อะไรก็ได้นะครับทำได้ทุกชนิดหลักการเดียวกันนะครับต้นตัวอย่างเป็นต้นโมกหนูลาเราก็ตอนแล้วมานำปลูกในกระถางประมาณ 3 เดือนถึง 6 เดือนจนรากเต็มกระถางนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็นำมาจัดรากตามขั้นตอนที่ แนะนำไปแล้วนะครับหลัง ที่เราปลูกเสร็จ คราวนี้อยู่ที่ขนาดของเราที่ต้องการนะครับบางท่านต้องการไม้ไซส์ใหญ่ ให้ใหญ่โตไปกว่านี้ ก็ต้องเลี้ยงในนี้ไปประมาณ 6 เดือนแล้วจัดรากซ้ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นถ้าต้องการใหญ่อีกก็ขยายกระถางหรือนำไปลงดินนะครับซึ่งจะได้ต้นไม้ที่เติบโตได้เร็วขึ้น คราวนี้เมื่อเราลงดินไปแล้วเนี่ย โครงสร้างก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มโตขึ้นรากเริ่มขยายขึ้นโคนจะเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ เมื่อลงดินก็ยังต้องตรวจอยู่ตลอดเวลานะครับว่า ระบบรากเป็นอย่างไรบ้างนะครับเมื่อได้ขนาดใหญ่เท่าที่เราต้องการเราก็ขุดขึ้นเพื่อที่จะนำมาทำบอนไซ อันนี้เราจะเรียกเป็นไม้โครงสร้างซึ่งเราจะต้องมาตัดเขียงหัวเขียงอะไรเนี่ยนะครับการสร้างบอนไซต้นหนึ่งเนี่ยจึงใช้เวลาระยะเวลายาวนานถ้าต้องการทำเป็นไม้จิ๋ว ก็ดูขนาดนะฮะว่าใหญ่เท่าที่เราต้องการหรือไม่นะครับ ขนาดอยู่ที่ เวลาครับเราไปลงดินเอาไว้ใหญ่เท่าไหร่เราจึงขุดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะได้ทราบแล้วว่า โคนใหญ่รากรอบมีที่มาอย่างไรนะครับอย่างแรกที่เราทำได้เลยคือมาจากกิ่งตอนนะครับตอนทิ้งเอาไว้นะครับตามขั้นตอนต่างๆที่เสนอมานะครับท้ายคลิปครับ จุดมุ่งหมายปลายทางของชีวิตของมนุษย์ทุกท่านนะครับคำตอบเดียวกันเลยคือต้องการมีความสุขนะครับแต่การที่เราจะมีความสุขนั้นความสุขมันเกิดมาจากอะไรครับเกิดมาจาก สุขกายสุขใจแต่ความสุขต่างๆที่เราต้องการมาเนี่ย เราจะต้อง นำแรงงานแรงเงิน ทุกอย่างไปแลกมาเพื่อได้ความสุขนะครับ อย่างแรกถ้าเราจะ มีความสุข เราต้องไม่มีทุกข์ก่อนนะครับ ทุกข์มี2อย่างครับ ทุกข์กายกับทุกข์ใจครับ เราหนี2สิ่งนี้ไม่ได้ แม้ว่าคุณจะมีเงินมากมายเท่าไหร่ เราก็ไม่อาจหนีความทุกข์กายทุกข์ใจไปได้นะครับ ถึงมีเงินซื้อความสะดวกสบาย พ้นจากความทุกข์ใจไปได้ก็จริง แต่เราก็ไม่อาจพ้นทุกข์กายไปได้นะฮะ อันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ พื้นฐานอย่างแรกเลยนะครับ ที่เราเรียนรู้ความทุกข์ก็คือ เราต้องเข้าใจความทุกข์ก่อนว่า ความทุกข์มันเป็นธรรมดาของโลกนะครับ ทุกคนมีหมดนะครับ ไม่ว่ายากดีมีจน ไม่ทุกข์กายก็ต้องทุกข์ใจ ส่วนเราจะคลายทุกข์อย่างไรนั้น เดี๋ยวค่อยๆคุยกันไปในตอนต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ